ตายแล้วฟางนี่เราไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะ
แต่ว่าแต่งงานมันใช้เงินเยอะนะคะฟางอยากเก็บเงินไปซื้อคอนโดมากกว่า
พวกคุณต้องไม่ทำให้ชีวิตคู่เริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ครับ
เราจะให้ฟางทำยังไง
แล้วฟางจะให้ผมทำยังไงอ่ะก็พูดมาดิ พูดมา
ฟางก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันอะฟางไม่อยากจะอยู่แล้วอยากจะตายตายไปเลยอะ
ก็เอาเลย ฟาง ผมมีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรคะ
ผมได้เลื่อนตำแหน่งแล้วก็ได้เงินเดือนขึ้นด้วยนะ
ฟางก็มีข่าวดีเหมือนกันค่ะฟางได้ค่าคอมแล้วนะ
ถ้าเรายังขยันแบบนี้เนี่ยอีกหน่อยอ่ะ เราอาจจะผ่อนคอนโดเล็กๆได้ ไม่ต้องเช่าห้องอยู่แบบนี้ดีไหมฟาง
ไม่เอาอ่ะ ฟางอยากเก็บเงินซื้อสดมากกว่าเราอยู่ห้องเช่าแบบนี้ไปก่อนนะคะ
แต่มันอาจต้องใช้เวลาอีกหลายปีเลยนะฟาง
แต่มันก็ยังดีกว่าเป็นหนี้นะ
นี่ แกเป็นใครเนี่ยฮะ เออเออฝนจ๊ะนี่มันห้องฟางไม่ใช่เหรอเนี่ย
พี่กรณ์
ฟาง ไอ้หมอนี่เป็นใคร
เออนี่ แบงค์ เป็นแฟนฟางอะพี่ แบงค์ นี่พี่กรณ์พี่ชายฟางเองอะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ตายแล้วยายฟางนี่ยังไม่ได้แต่งงานกันอยู่กินกันแบบนี้ได้ยังไงคุณ
อืม
นี่คุณจัดการน้องคุณเลยนะแบบนี้ถ้าใครรู้เข้าเจ้าหน้าไปไว้ที่ไหน
อ๋ออ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ นี่ฟางจะมีแฟนเนี่ยพี่ไม่ว่าเลยนะ แต่ก็ต้องแต่งงานให้มันเป็นเรื่องเป็นราวจะมาอยู่กินอะไรกันแบบนี้เนี่ยโหเป็นขี้ปากชาวบ้านก็ตายเลย
งั้นถ้าพี่กรณ์อนุญาต ฟางขอผูกข้อไม้ข้อมือไว้ก่อนได้ไหมคะ
ตายแล้วฟางนี่เราไม่ได้เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะ
แต่ว่าแต่งงานมันใช้เงินเยอะนะคะฟางอยากเก็บเงินไปซื้อคอนโดมากกว่า
ไม่ได้ ถ้าไม่มีเงินก็ไปกู้มาซะ ใช่แค่จัดงานแต่งแค่นี้ยังไม่มีปัญญานะก็เลิกกับมันซะไม่ต้องอยู่ ฟางพี่ให้เวลาแค่เดือนเดียวนะไปจัดการซะ
ใครวะ
พี่ชายกับพี่สะใภ้ฟางเขาอะพี่นัท
พี่ชายมาเยี่ยม แล้วทำไมแกสองคนทำหน้าเป็นตูดแบบนี้วะเนี่ยฮะ
ก็เขามาเจอผมกับฟางอยู่ด้วยกัน ก็เลยบังคับให้แต่งงานกันอะ
งั้นก็ดีอะดิแสดงว่าเขาไม่ได้รังเกียจแกเลยไง
เขาต้องการให้จัดงานแต่งอะพี่ ชวนแขกเหรื่อมาเยอะๆอะ
งั้นก็บอกพี่ชายแกไปก่อนได้ไหมว่าผูกข้อไม้ข้อมือกันไปก่อนไว้มีเงินเมื่อไหร่ก็ค่อยแต่งงานกันอ่ะ
ก็เขาไม่ยอมอ่ะดิพี่นัท พวกผมสองคนคงต้องไปหากู้เงินอ่ะ
โอ้ ดอกแต่ละที่มันโหดๆทั้งนั้นเลยนะเว้ย
ก็ได้แต่หวังว่าจะมีคนให้ซองเยอะๆอะพี่ พอได้ซองมาก็ค่อยเอาไปโปะอะ ขอโทษนะแบงค์ ที่พี่ชายของฟางทำให้แบงค์ต้องลำบากอะ
แต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะฟาง ผมไม่อยากทำให้ฟางเสียชื่อเสียงด้วย ผมรักฟางมากนะ เรามาสู้ไปด้วยกันนะ
เงินซองได้ทั้งหมดสามแสน
เยอะนะ
เออพี่กรณ์ เงินนั้นฟางขอเอาไปใช้หนี้ที่ฟางกู้มาจัดงานได้ไหมอะพี่
เอามานี่ น้องฟางคะพี่กรณ์อ่ะเลี้ยงน้องฟางมาตั้งแต่เล็กนี่น้องฟางไม่คิดจะตอบแทนบุญคุณพี่กรณ์เขาเลยเหรอคะ
เพื่อนเพื่อนของพวกแกมากันน้อยไอ้ที่มามาเนี่ยก็แขกของพี่ทั้งนั้น
นี่ถ้าไม่ได้แขกของพี่กรณ์ก็คงไม่ได้เงินมากขนาดนี้หรอก
ใส่ซองแค่คนละสามสี่ร้อยแต่มากันทั้งครอบครัว เงินแค่นั้นยังไม่พอค่าเหล้าค่าเบียร์ค่าอาหาร ยังมีค่าเครื่องเสียงค่าวงดนตรีอีกไหนจะค่าเต็นท์ค่าโต๊ะจีนอีกเป็นแสนนะพี่ ถ้าพี่เอาเงินนั้นไปอ่ะแล้วฟางจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาอ่ะ
อืม นั่นมันปัญหาของฟางไม่ใช่เรื่องของพี่
พี่กรณ์คะ เรากลับกันเถอะค่ะฝนร้อนอ่ะจะได้เงินไปฝากธนาคารด้วย
นั่น พี่ชายหรือว่าปิงกันแน่ แบงค์ ฟางไปกินหมูกระทะกันเว้ย
ฟางป่วยอ่ะพี่นัท
ใช่ค่ะ ปวดท้องมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอเออ งั้นพักผ่อนก่อนเนาะไว้วันหลังก็ได้เว้ย ไปก่อนด้วย
เราจะบอกคนอื่นได้ไงอะ ว่าเราอยากกิน แต่ว่าเราต้องประหยัด เพราะว่าเราไม่มีเงิน
ทุกอย่างมันเป็นเพราะพี่ชายกับพี่สะใภ้ของฟางอะแหละ
แบงค์ พูดแบบนี้ได้ไงอะ
ก็ผมเหนื่อยไงฟาง ทำงานหาเงินมาต้องมาจ่ายดอกจ่ายหนี้อ่ะ อยากกินอะไรอยากซื้ออะไรก็ไม่ได้ ผมจะบ้าตายอยู่แล้ว
เราจะให้ฟางทำยังไง
แล้วฟางจะให้ผมทำยังไงอ่ะก็พูดมาดิ พูดมา
ฟางก็เหนื่อยแล้วเหมือนกันอะฟางไม่อยากจะอยู่แล้วอยากจะตายตายไปเลยอะ
ก็เอาเลย
เฮ้ย นี่ แกสองคนเป็นอะไรกันวะเนี่ย
ผมไม่น่าแต่งงานเลยพี่นัท ตอนนี้ผมสองคนน่ะหนี้บานเลย
แต่จะค่าใช้จ่ายค่าบัตรเครดิตเยอะแยะไปหมดเลยอะพี่
ปีแรกหลังแต่งงานอ่ะก็ยังพอได้นะพี่ แต่ปีที่สองนี่สิ แต่งงานแทนที่จะมีความสุขอ่ะ กลับมีแต่ความทุกข์
ชีวิตคู่นะเว้ย มันไม่ควรเริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ หนี้มันนำมาซึ่งความลำบาก ความขัดสน จนบานปลายมาทะเลาะกันแบบนี้
แต่ฟางไม่อยากอยู่แล้วอะฟางอยากใจจะตายไปเลยอะ
ใจเย็นๆก่อนนะเว้ยฟาง ก่อนอื่นเลยแกสองคนต้องหันหน้ามาคุยกันดีๆเว้ย เราต้องผ่าวิกฤตนี้ไปให้ได้ การทะเลาะกัน การทำร้ายร่างกายกัน หรือแม้แต่การทำร้ายตัวเอง มันไม่ใช่ทางออกของการแก้ปัญหาที่ดีเลยนะ จำเอาไว้
โอ้ย เดี๋ยวคุณบอกฟางนะ
อืม
ว่าเราจะเอาเงินไปซ่อมบ้าน
อืมได้จ้ะ
นี่พวกคุณ พวกคุณจะเอาอะไรจากฟางมันอีก แค่นี้มันก็จะบ้าตายอยู่แล้วนะครับ เงินที่หามาได้ มันก็ไปใช้หนี้จากที่กู้มาจากแต่งงาน พวกคุณไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ
แล้วจะให้อยู่แบบไม่แต่งงานอย่างนี้เหรอ
การแต่งงานเป็นประเพณีที่ดีนะครับ แต่ถ้าพวกคุณรักฟางจริงๆ พวกคุณต้องไม่ทำให้ชีวิตคู่เริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ครับ
ใช่ค่ะ
ฟางมาก็ดีแล้ว ช่วยไล่ไอ้หมอนี่ออกไปที อยู่ๆก็มาลามปามด่าพวกพี่เนี่ย
แล้วพวกพี่จะมาทำไมอีก ไม่ต้องมาแล้ว จะมาสร้างความชิบหายอะไรให้ฉันอีก
ไอ้ฟางนี่กูเป็นพี่มึงนะ
ไม่ต้องมานับญาติกันอีก พวกพี่มันเห็นแก่ตัว ต้องการให้ฉันแต่งงานเพื่อที่จะเอาเงิน ไม่ได้รักฉันเลยสักนิดอะ
นี่แกจะตัดญาติกันเลยเหรอวะ
ไปซะ แล้วอย่ามาให้ผมเห็นหน้าอีกนะ ไม่งั้นคราวหน้าผมตีจริงๆด้วย ไปดิ
กลับไปสิ
แล้วนี่ พวกแกจะเอาไงต่ออะ
ฟังว่าจะหารายได้เสริมอะ ฟังเป็น บี เอ อยู่ที่ห้าง พอจะแต่งหน้าเป็นอยู่บ้าง ก็เลยว่าจะรับแต่งหน้า แล้วก็รับทำเล็บด้วยพี่
ส่วนผมจะทำน้ำพริกขาย เอาสูตรแม่ผมนี่แหละ
ดี ดีมากเลยนะ ฉันยินดีด้วย แค่เริ่มต้นคิดก็มีชัยไปมากกว่าครึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าขาดเหลืออะไรเนี่ย ก็บอกฉันได้นะ ฉันพร้อมช่วยเหลือเต็มที่เลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่นัท
เราต้องสู้ต่อนะแบงค์
ผมสู้อยู่แล้วนะ แทนที่จะเอาเวลามาทะเลาะกันนะสู้เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า เหนื่อยแค่ไหนผมก็จะอดทน ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆผมก็พอนะ
นี่สิ ที่เขาเรียกว่ารักแท้ มีสุขก็ร่วมสุข เวลามีทุกข์ก็ต้องช่วยกันแก้ไข
อุ๊ยแบงค์ขอโทษครับพี่นัท ขอโทษขอโทษ
แล้วเป็นอย่างนี้
ชีวิตคู่ที่เริ่มต้นด้วยการเป็นหนี้ จะนำพามาแต่ความลำบาก ความขัดสน และบานปลายจนกลายเป็นปัญหาครอบครัวในภายหลัง อย่าคิดสร้างหนี้เพื่อคนอื่น เพราะเวลาต้องใช้หนี้ เขาไม่ได้มาช่วยเราใช้ด้วย
แบงค์นี่พี่กรณ์พี่ชายฟังเองอะ
ตายเลยได้ฟาง
เฮ้ยให้เขาเล่นบ้าง
เฮ้ยก็ให้เขาว่าดีบ้าง
เดี๋ยวคนดูมันก็ถามว่าทำไมไม่รู้จักญาติ มึงก็ตัดมาจริงหายอ่ะเข้าฟัง
ไฟมันแรง
โอ้มึงรีบเหรอ
รอรออยู่นานแล้ว
จำบทไม่ได้มึงนี่อะไรเหรออะไรเหรอบทอะไรบทอะไรแต่พอจำได้ปุ๊บใส่เลย
ตายแล้วฟางนี่เธอไม่เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่นะ
แต่ว่า สัญญาณอะไรหาย
สัญญาณอะไรติดตัวสัก
เฮ้ย ไปโฟกัสอะไรกับพ่อปุ้ย
เออ
บอกให้หายพี่
เฮ้ยเห็นแล้วเนี่ยมันเหลือบมอง
ด่าครูบาอาจารย์นะ อย่าอย่าด่าครู ไว้เลยนะ
ไปซะ อย่ามาให้ผมเห็นโทษทีโทษโทษโทษ
ความว่าจะทำรายได้หารายได้เสริมไม่ใช่ทำ ขอหารายได้เสริม
ลืม นึกว่าตบจริงตอนแรกต้องชมอะไรตบทำไมวะ ลืมลืม
แต่ที่ไม่ไหว